มาแล้วมาแล้วมาอดแล้วสไปดีโอ้นักเดินทางเข้ามาหอดแล้วไปดีคำแสงเบาซุกหนองรัดเนาะมาแล้วก็พูดชาดไปเลยโอ้ยกายเกี่ยมเลยตะเวนเลยไปกินปั๊บซอยลงเป็นตอนละงมีั30นาทีให้มันเปื่อยนี่นะครับเขินเสิร์ฟเลยนี่น้อยอัดตะปือเด้อ อเด็กเสืออันนี้โมอตนวนฮะเขาพับเขาหั่นแก้วทวีสุกแล้วเนาะแมนเมนผัก่อนโตโอเคนี่ลาวโอเคนี่ลาวตอนนี้นี่นะพี่น้องเนาะเอ่อเสร่าสร่าหนึงสร่าหนึ่งเอ้าเด้คนคนอันนันอ่าคนมาปิดคลิปหายเนาะมาซ้ำถ่ายให้พันเน่าไอตุยว่ะ เดี๋ยวเราใส่ใส่เครื่องใส่เครื่องครบแล้วกับเอาฉีดมาใส่แล้วก็พันเขาเนาะทำง่ายๆเราเนี่ยแล้วก็น้อยเจลนี่เจลเขาเนาะน้อยน้ำเจลอือสูตรแท้ละลักลักเขากินเหมือนเชีร์แหละเจ้าแบบพันลองเบิร์กอาจว่าลักลักเขากินแบบนี้ลักรักแบบนี้พันพันมันเขาสูตรมาเนี่ยลักๆมันเขาใส่ตอนนึงกอดซองเออเห็นแล้ว่าตามจุดตามจุดใจขึ้นหอดอากอยอานิตาได้เนาะ บ่มานําว่าอาตปื้อยาเอ้ยบนอายอยู่อยากได้สู้แบบเจ้าไปเคียงกายทักแ้อยากเข้าไปมันไม้ขายคำแหลกไกลไปสู่พอจะแต่งงานสบายดีกรับสบายดีวัอนม่พี่น้องปองป g ไปเวิร์สคูสสกุนเนาะวันนี้มาพบพอกันล้ระเบ่าวตุยเก่านะพี่น้องเนาะที่ว่าวันนี้มีโอกาสดีสีได้ตอนรับพระเขาบ่าวสุกมาคำแซงเนาะซึื่อว่าเพิ่นเดินทางมาถั่วสีแข้งผักใบก็เห็นในคลิปอารมณ์งตอนนี้ก็ ล่อฐานมาหอดีเนาะแกปะตุยส์ออกไปหาสื่อตะโนดมาเดีเห็ดกินก่นร่ถ่าเจ้ามาหอดเนาะแกออกไปหานเองบังตะโนดกันเพราะว่าตอนนี้งคนกับสาตกเพราะฝนตกเบิดมือพี่น้องเลยเออนะตอนนี้มาหอดมันตะโนดนะเนาะเดี๋ยวมาถามกันสิว่ามัดอะไรเดี๋ยวนี้ตะโนดแสบอัตตะปือดเด้อพี่น้องเด้อเดี๋ยวเนาะมัดตะโนดเฮา รียมเปรเอาเมื่อต้มให้รอท่าปลาซุกกับเบาคำนองสายคำแซงคำนองร,รนะัดมาเนาะกินเขาแรงต้องกันไม่แรงเลาวตัวนี้ก็ได้ตโนดมาแล้วซองหมัดมีนม้องแล้วหมัดแล้วเดี๋ยวก็รอท่าต้มให้มันเปื่อยแล้วจะเอามาซอยแล้วมาปรุงกิน่นนะพี่น้องเนาะนี่ได้มาแล้วซองหมัดง,ง่าย หมอพดแล้วได้เวลาเอาตะโนดลงแล้วเนาะพี่น้องเอาตะโนดลงตมเปื่อยจะเอามาซอยไหมสรอยแล้วก็ปรุงแล้วลงคลื่นแล้วปรุงแล้วก็คือว่ากินได้เลยเนาะนี่คืออาหารหลักของอัตปืดตะโนดแสบอัตปืดเดอ้อพี่น้องตอนนี้ก็ตะโหนดนก็นเริ่มได้ทีเอาขึ้นมาซอยลงหมอสรอยลงเป็นตอนแล้วนะก็ต้มอีกจักสาวสิ มันเปืิดนแล้วกันเ,นนเนขนเสิร์ฟเลยนี่นอนอัดตปืออ้อเ้อพอมพร้อมเลยดิอันนี้มันบราืนนครับว่าเืนมันจะกิดเสียบอันนี้มไองืนถึงแถมันตอน้องไป้ำส,สีืนกินสีบาตอนน็เริ่มขอยคำแรงลงนะพี่น้องเนาะสมัครตอนนี้ปฏกริยากาเกียมทา บอสบาสคำแซงอะไรบอสุกเนาะกำลองรัดกำลังิม,มาหอดคนละตอนนี้กำลังพอเวลาพักพอนอู่ห้องก่อนโยงแฮมนเนาะา2แฮมไว้ไประมาณ10นาทีกลับไนกับเขามาเนาะแือว่าตอนนี้มาเตยกัรียมแลจมเมอเดร์เนาะต้มสนุนกับไก่สิเปื่อยเนาะพี่น้องเนะาะกระเทสก็เปื่อยเพิ่นมาเตยออกตลาดหรือมาเตยเลิกบริบทไทยเพราะว่าคนมันตกเนี่ยเลิกบริออกเลิกบริไายตอนออกตลาดน้อพี่น้องเนาะแต่ว่าตอนนี้กำลัง ยัยกกาเกี่ยมผามันอยู่หานยาตอนนย้่สถานที่กอยู่มันอยู่หานยาหนองซาวเนาะเดี๋ยวเราจะเก็บผภาบรรยากาศหานยาหนองซาวให้เบิร์กนะพี่น้อเนาะไปซื้อแท็กซี่ซื้อลำกอนมาไหว้รอดถาเป็นมาเนาะสู้กันนั่งโอลมโซกันถ่ายคลิปพบปะกันพี่น้องเลยโดนฟอกันตัวหนึ่งเนาะตอนนี้ก็อยู่หานยาเนาะนี่หานยาหนองซาวเนะาะเขาจะนั่งกินอยู่นี่เนาะพี่นเนาะเนี่ยซาวเปิดเปิดหานขายยาเนาะน กายยาด้อพี่น้องเด้อเป็นหานของน้องสาวเนะาะยาชินั่งเรียนอยู่นี่น,นะพี่น้องนั่งรอถาเพิ่นมาเอ้เนาะเป็นหา,ยานยาน้องสาวอยู่บ้านเสียใหญ่หอมชีฟซองยาสีฟ้ากันกนั่งซุ่มกันอยนู่นะพี่น้องเน,ะนาะนั่งโอลมโวว่านอ้วนซ่วมมวนกันเรื่องคลิปเรื่องยังเรื่องการทัวร์กันยังกับเพิ่นเน,ะเนาะไปจะอะไรมาจะอะไรเออ กลังรอถาเพันมาเนาะเพันยังมาพันหดมาแล้วมาแล้วมาหอดแล้วสบายดีโอ้นักเดินทางเขามาหอดแล้วอ ну ่ะคำแสงเบาซุกหนองรัดเนาะมาแล้วกระปูซ่าไปเลย โอ้ยกายเกียมเลยเเวนเลยตอนไปกินปลาสบคเกรทาไปว่าาทาให้เหกรก็มาแ้วนนี่แหละมันเดินทางบ้านมมื่อยเลยก็ต้รงเดิพักผอนกินเลยไ่ต้องนี่เราอมากขอบด้มากเพื่อนเจ้าแมนเจ้ามามิเตอร์เป็นทางมือเกาเลยแหละก็มาอ่างนึงอน่งนิจะน้อนามเอา็ี่ไหมเกี่ยมตักตะนวดกันเลยตักตะนวดต้มตะนดอาหารอปื้อเลย อาหารรักวัาตะปูกันเชื่อตะโนดอ่ะเคยได้กินนะเชื่อนึ่ตอนใช่ไหมอันตอนเอาไปเคลือนบิ๊กไงเคลื่อนบิ๊กเคลือนพอก่อยยังอัตปื้อครั้งที่สองครั้งแรกไม่ได้กินใช่ครั้งที่สองนี่ได้กินท้าผมไม่ได้เป็นอะไรเป็นนี้กินแบบถือสูตรเลยเลยพันเอาพันจำแจวเลยแปลว่าห้องกินในเทื่อนเป็นแบบแกมเอาแกมเราแกมเบียกินแบบเขาพันเขาในอัตปื้เลยเนาะในตะโนดกันอัตะปื้อของอาหารรักอัตะปื้อเลย เออมีมีป่ะเอ่อเอาแบบที่ชิลวนั่งแบบแคบทางเลยนี่เป็นหานย่าของสาวด์เลยฐานคาหย่าเออแมนเปิดใหม่เพมันเป็นเพิ่นไปกินชินดาดไปกินบุเก้โอ้ยนี่ร้านหน่อยนั่งจะได้แผนการไปใท็ต่อเืินมือเงิน่าสิไปดักจริงเลยเอาอันจะปืนสิไปทายมันได้ไปเที่ยวมัน บบไปลร่งไเสื้ผ้าบงไ่งไรนุดมากเต็นอนอัตตปเลยครัไปเลยะ่นะอืมอะไรพรี้วกิ๊กเขากินน้ำอะไรจนไปห้านางลินเอาบมดได้ดิไปเสื้่งไหอันสีไปเสื้อ่งไหอยู่งท่างเลขที่แปดเขาเห็ดแล้วะโตทาเลดขึ้นเมื่อคุณปอาไปท่างเวียดมาไปท่างอันไปท่างอันนะละไปท่างตนตตกจึงบ่ บอไปเสพผ่านเสพเมืองไเป็นทางีน้เก่าอยู่ไปทางไปทางนี้แมนเขาเหลิมเฮ็ดแล้วเป็นปูย่างปูอย่างเออปูย่างเป็นเป็นบอนแมนปูย่างเป็นบอนแต่บาท่านหอดบ่งท่านหอดบอลหอนม่นแมนถึงเราต่าน มื่อสมาชิกใช่เริ่มเลิศออกจากเมื่อสมาชิกใส่ก็เป็นทาดเออกุณรีกรดกรดไเอาเอาหินมาใส่อ่านางโซกระลิ่งเลิศไปเอานามเอามือนไงก่อนแป๊บสี่มาเสิร์ฟก่อนปลาหนึ่งเขากำลังเอาหินมาใส่เออเลยจาสบายเพื่อนผู้ใจคนเนาะสองขานมาดลงมาหลดมากก็นเรื่อมดเลยทายบรรทันเนาะบรรทัดตอนนางอยู่โอลอมกันเลยโซเลยนี่รถุดบาสุกเนาะสุกอินดี โอ้รถไพลหันรวนั่นหลักรถไพลนั่นหลัก,ลลกรถไพลรถไพลคัก็จะหลักเ <c oughs> ด็กเสือเดอันนี้หมนน้อนตะโนนฮะพักพักวันแก้วทวีสุกแล้วเนาะแมนแมนผัดอนเต,อนตนน่อหมมอตะโนนเรียบร้อยแล้วเราสุกซิมกันเบ้าง <c oughs> ซิมเลยวันนี้เ <c oughs> แล้วก <พอ S 2> ่อนไปเนาะ ซีเบ้งซีเบิ้งโอ้ยไปกินน้ำมันเลยวันนี้บอมโอ้ยเพื่อนครับนเรากลนเรากินอะไพากันกินขนมกินพากันกินบ้างกินน้ำกันไลยคนมันยังแซ่บเนาะมันกัดทีแค่ขาดมันกัดต้มซีนยง่าไหรพี่น้องเรื่องว่ามันตีตุ๊บมินเน่าเน่าน้อยนึงมันจะขึ้นมาร์คขกินมาร์คขึ้นมาร์คแสดงว่าเขาซื้อมาแล้วเขาต้มโดดโมเมนตโน้ดเนาะเขาต้องมักให้มันเน่าก็ปรุงเขาเครื่องเขาเลยเครื่องมัก์คเขา มันดมือี่แท้มันชักแท้มันซีคืนแมนอันนี้มันจะซองคืนมันมาจากต้องไปตู้แมนเอื่อยแล้ววาอันนี้กำลังซองคืนโอ้แห้งคักเลยวคืนหมดแล้วแห้งคักแสดงว่าดีแล้วพอดีเสนอซองคืนนี่พอดีเลยพอดีเลยนี่ซองคืนประกาศกินเลยเอื่อยแล้วว่าเอื่อยแล้ววาครับผู้ใดบ่มักอันนั้นเน่าแน่กับพอดีเลยนี่ซองคืนฐานซีคืนนี่ต้มอยู่บนไตได้กินหอยบนเนื้อกินหอม้วนหมดแล้ บทันได้ต้มซ้ำขาอบางรั้งแรกนี่แหละพี่น้องจิได้กินตะนองทีมสามคนทิมนี้คือมีหน่อยทีมนี่อาจจะได้มีอาจจะมีแถวปลายคลิปีมคนยังได้มีคนไปปลายคลิปมี่ไปซ้นไส้ยังหรอทางเราจะไปดีแถวซานไส้หันไปนั่อยู่ไปยุมี่ยังไรมี่ยังอยู่ซานไส้จะไปทางนั้นอ่ะซานไส้ไม่ได้ ค,ค่อ,ยอยนๆเหนะเอกลักษณ์ลักษณะผู้แสบได้แสบจัดจ่อหัล้์จะใช่มล่ะซิกมันฮัแสบแสบม่ไม่ต่เื่อนนี่เคลื่อนไล่ให้งเนาะนันนั้นมันจะผ่านทางบ่อนยังกีเขาว่ามู่บา้านเิเขสถึงคนตายแบบว่าเขากางหไงนะโอ้อยู่เมืองได้อนะนะท่านใส่เลยอยากเ่นนั่นแหละไปไปบ่งไปบยก่อ โอ้ยุกเลยกังเวนหาดมากมน้องเบิ้งเป็นอะไรกทามก่อนเซุกคอมเมนต์นซุกคอมเมนต์นกินวาววาววาววาาวคอยอยากทูคออยากทามมันนะแซ่บป่แซ่บะไม่ก็จะตาดแบบ้มเอาลองราดมหินก่าหิ่อนเ่าหราลองราดลองรัดกนด่ไมนยังเหลือสำเนมันฟดมันฟด ซีนบ้างหาสดบ้างมาแล้วพี่นอกกินข้าวำกันาสีไอตุยเฮดสุกินมือนเอออยากให้ซีมลกกะติติส้มน้ำคอมเมนต์น้ำบ่เขาคามุ้ยทัอ่งนเดมนมาโดนมนเขาพันทักจังนะอาเขากินตับนี่ยเแม่นว่าขนนี่เอาสลัดกับงคืนอันนี้พอดีเราอ่ะกนบบมักเนา แล้วเสียดเสียดไอ้เบิ้งแค่ไข่ต้มบานห้องแค่ไขต้มมันเครื่องในอันบ่อือต้มเครื่องในต้มงอกตอกหางเนี่ยเืีอย่สิพันเป็นเอกลักษณ์ไอ้เบิ้งว่ามสู้กับพันกับผักกับกิ้กับผักจะได้ผลว่ะกินอะไรกับพันเลยเออเขาจะเอาผักเข้ามาใส่ลายยางแล้วปันกันเขาหอมแล้วก็นี่แหละที่พักเตรียมมาเป็นอะไรล่ะอาชีพใช่ป่ะอาชีนใส่นะฮะเดี๋ยวเอาปลาได้ล่ะ เดี๋ยวรเบแขวเดี๋ยวคอยยำหอยจะหน่อยยแจะบอแฉมสมมันมมันเพื่อเอิรมดิดแบบตัแมนเครืองหม่ก็เรงหอาใส่เก็บไว้เคี่ยวบ้างเดบเห็ดแบบอันพันเน่าไอตุยปะเดี๋ยวใส่ใส่เครื่องใส่เครื่องครบแล้วก็อาศีมันใส่แล้วก็พันเขานาะ ทำง่ายๆหรอน่กอยเจลเจลฮอเนาะ้อยน้ำเจลือสูตรแท้ละะปืเขากินมดเฉยละเพันองเจบพันป้าพันศีนพันย่งทัวไปเนาะเจอบอ่าๆขี่นออนน้องสายพี่เนอไม่เขินไม่เขนจ็คสันไปเียนอยู่เวียดไปเียนอยู่เวียดนามายูน้องมันไปเป็นทาเฮาวรำวายู จักจักจักปีบ่ซามบ่เอื่อยระวองอย่างหรือหาปีหาปีแต่ยังอีกซามปีอ้าทุกปรนงาทุเลยมาบางเนาะตีทับแซงมากินบ้าัแซงกับก่อนแม่แม่บอกงอืออาอาหารเปิดเติมเมืองอาตเปิดนั่นน แถวแล้วนั่งโซนนั่งหลินก็จะน้อยสิไปบนยบเป็นนั่งอลันนะแคมปิ้งเหรอครับกลับไปเนาะก็เป็นนั่งแคมปิ้งหลิงบ้านห่าก็ขับนนั่งแคมปิ้งเป็นห้าห้องแห้องเต็นแบบบ้านนั่งหรือเออมันกือบะตุ่มบ้านห้านี้เลยบ้านไหนเป็จะได้หรือว่ามันโบราณในหอดโบรานเนี่ยโบรานแห้งเป็นไดมันบราณแห้งอันนี้คันคำเริ่มต้นสองคืนนี่มันเริ่มต้นกันสามหรือสี่นี่มันโอเคพอดีเข่าสูตร ขันซิปขึ้นขึ้นปะซุกว่านี่กะพุ้งแล้วตะโนดเหรอตะโนดแท้ตะโนดว่าล้วแหล้วนั่นลักลักเขากินในอะไรตะโนดเนี่ยคือต้มได้ไหมบอสต้มไล่ต้มเลยครับักลักมันต้มเลยแต่ว่าใครมักปิ้งก็ได้ใครเอามาปิ้งแบบจำแจวชมแล้วก็แกมปลาแดงเนี่ยนะก็ได้แกมเหลาแกมเบี้ยก็ได้คิดมาตลอดเขาคิดว่าแบบเป็นสาตร์เขาอาสีนมาก แล้ก็ผักม่วงๆเห็ดมันานั้นก็มันมันั่นก็เห็ดตาเตัวนั้น้น่านถ้าแขกขมวที่อกินเากินเน่ากไรด้บุ๊กนะเดินทางไกล้เติมพลังเลยักพี่น้องเน่ลยสนอดแมมาอาจจะปิื้กะมาแมมายามาหลินมายัง มีโอกาสกันอีขึ้นเมื่อไหรเมื่อามกันบานนั่นในเขาทั้งที่ซองนะพ่อนไปไปตอนนั้นก็มาหาตุยนะหายตุยพารอีกสี่ห้าวันก็เจออันนี้อยู่กซแมนมันซุกนี่นะมัุกนี่ยขึ้นเมื่อเรอแมนตอนนั้นกำลังพักผ่คือส่วงพักผืนพักผื่นพี่ชบ้านโซ่สมทิศเลยจะจังมายังเบเบออยู่ตอนนั้นยังม่มาอยังนีม่มาจะ สมองมันทันมามันเบอร์แห้งหนักนะักรัวกระทบหัวดนะิ๋ยวใครแต่มันโบลุขลุเป็นโบเดีเห็นกันแล้วเรียบร้อยแล้วเรือดติซื้อแล้วซ<า> <c oughs> ื้อบาสิกังนะเลือดติดเชื้อแล้ว,ลวนะคือเราจะใช้มาชี้ยาค้นนะเติม,มแก้มเต็มมัก ตบเถอะเคืองหม้อเออซีสามมัดสามมตตเสองสามมัดบออยู่แต่ว่าคือยันมียันมามีมูมาเออลองเบอร์อาจจะว่ารักเขากินแบบนี้ยรักมบบเนี้ยพันพันมันเขาสูตรมาเนี่ยมันจะครบครบเครื่องมันก็หอม แรกๆมันเข้าอันตาตอนนึงกลอยซองเออเห็นร้วตามจุตามสุดจ่ายขึ้นหอดอากอยอานิตาได้เนาะบมแม่นเสเดนทาไปมมานึวาแมนก็เสืเขาไทยนี่เลยมาตีมาตีมาซื้อรถได้ได้ได้มาซื้อได้มื่นองมืคนก็มามาเป็นยังดอกไปเด้อขนขอนกันเลย เสียบตนวดด้วยมันลืมจนวดปะเอลืมตำมวงเลยปะตำมวงแบบช่วงเมาก์อนนั้นนี่ถ้าเกินแาวเดอร์มาีไม่เคยมาที่ไม่เคยโทรมาเนาะสวัสดีครับ อะไรกินอะไสุกเลยยังไ่เลยกินอ si like ิ่มเลยะไปห้านังหลินไปอนังหนแคมปิ้งจะน้อยหรือว่าอุ่นทองบ่แซมินอยู um ่ได้หันเสือเสือเสือว่าขาดโอ้มาส่บไยังเ่อืได้สีลงใหม่ ไปไทเกอร์แคมปิ้งไทเกอร์แต่ว่ะนะแมนแมนไทเกอร์แคมปิ้งไทเกอร์โูบอนอะกาศต้องแหมเข้ามาเขาเก็บประสาทรัวเต็มเหรอรัวเต็มกินมะกงได้กินมะลุงกินเตี้ยวกินเหรอครับกินเตี้ยสบายดีสิสบายดีนะบ่าวสิอินดีสบายดีนะบ่าวไหมบารดี้บังเป็นบ่ร์าว์ดี้ร้านเหรอไอ้องงจนี่คอยเด้อจับหลุดมือเด้อ คนข้อยังมานํนะเ้ามมาให้มาดอก่ท่านสิสิสิจบจมตแมต์่โขงใส่โขงเนี้ยโขงสระหาลายหาลายพระเขามุนเลยเนี่ยหาลายพระเขาแตกกันเน้ย้ใส่สมัยนบ่ันกัดเนี้ยโยังเพราะริงมนตรงมาทางง่เดกเรียกวัวมันจะห เขาไหวเขาก็เกินแมมันไหวแล้วเขาก็ลุโลดแล้วเขาอัพปเกดมบบจะมองได้ไมินางเดนแนาะมันเเดินสายกระเดี่ยวมันเบาตะกั่วกระเดียวกั่เยอ้ลมะพี่น้องนาพีนองสคอโตกินขาแล้วพีน้องสีโซกันลินแล้วก็จะกออกไปห้านางลินเนาะพี่น้องเนาะแสบพี่น้องขอบใจเนยแคมปิ้งขอบใจขอบใจตอหับขอกันตอหับเป็นยังไปผลพีบเป้าพี่กินขาเลยยังจปนนบนี่ไปบ้านคนไปไปคือกัน เดีไปหรอป๋อเอ้าสวงนั่นเด้นุ่งสลิปอันนี้จะจัดนักก็คอยฮันคอยเจ้าคืนนี่นี่คอยเจ้าคืนคลิปนี่ไปรุนพนรุนพนสีบัวสีบันเลือกให้ก็เลือกโป้สีขนาดพื้นเนี่ยมาโอเคอยู่สีบัดคอยเต้สีบัวหรือเป็นไห้คอยตุ้ยไม้ลำเลือกอะลำพิณเนาะที่แล้วปากโซกันกินข้าวกินน้ำแล้วจะพักไปนั่งลิีนสักน้อยแล้วก็จะพักพอนปืนเพื่็สีเดินทาง ไปดักจิงอย่างนี้เนาะโปรเจคทัวร์โปรเจทัวรชีแข้งผักไตพี่น้องเลยเรากวาตอนหาเพิ่นเลยภาคเขาน้ำเนี่ยน้อเล็กๆน้อยเือเซกกองสารวัตรอ่ะเตอร์เซกกองสารวัตรเนาะฮะเอ๊ะทู่ไหมทู่เบาไหมทุ่ลูงไหมทู่เบาไหมเอออยู่เตอร์อนี่รักเอ๊ยไปหนิเนาะไปนี่เนาะอืมน่ารักเนาะนี่รักมานั่งลิ้นเนาะ ลักมาแลาวบ้าหนอฮามาชุกฮามาคำแสงเนาะอพระเขาพระนามขาดบปไหนเนาะพี่น้องเนาะต้องมีเจเล็กเจงกน้อยยื้องหนูนำเอาน้ำเลืยงนำย่างเข้ากับวาได้หนึ่งตามมาลำรังเลยจะได้โออีซี่จะว่าพวกเขากินเหล้ากินเบียร์ได้พี่น้องเลย คลองครูกันเลยกินเขากินน้ำตอนครับป้ากันแกมี่โอไอซีโอไอซีโอเพนี่ล่าเคนี่ล่าตอนเนี้ยนี่นะพี่น้องเนาะเออโซล่าโซล่าหนืองสซล่าหนืองเอ้าเด้คนคนอานันท์คนมาปิดคลิปหายเนาะมาซำถ่ายให้เด้ไอ้ตุ้ยโทรหาเราให้เรามาหาเออเบิองเราจะในโทรศัพท์บ่เบิองจะในโทรทัศน์ เอาเอาสโลแกนเอาสโลแกนเิ่นเงินกี่บาทฮะจากจิ้วอะไรเนาะแม่เนี่ยจะตัวตัวอะไรตัวอะไรตัวอะไรจะนปาเกอเนี่ยอ๋ออนออเออ๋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 อง๋ออ๋ออ่ออ๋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 ออกออ๋ออ๋ออ๋อกออ๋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 อย๋ออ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 อง๋ออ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 ๋อ่๋ออ๋ออ๋ออ๋เอ๋อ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 อ่อพ๋่อ๋ออ๋อง๋ออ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  เดี๋ยวเห็แบบคลิปแล้วนี้เราเปนย่างีไฟเอารับเอามันถือยู่แล้วออแมนแมนเหคลิปพรจ้ะจะไปเห็เลยแบนี้จมันเ่มาไอ้าวมอดไฟอยู่เนี้ยอยู่เหือนเน้คลิปมอดไฟอยู่เหือนมีเหรอเ้นๆแบบนั้นงับก็เลยอ้ตัวว่าจะหมอดไฟอาอันนี้อ้ังเอาใหม่้งตัดใหม่ไอ้ั่ง ต่อแบบว่ามันหมอดบ่ถือระบบพิธียังสี่นะมันมีแต่ว่าคลิปตัวหนึ่งก็เห็นมันชื่อมันไลายล่เลยเนาะไลยคลิปเลยเดี๋ยวไปคนเบิ้งก่อนเกันว่าไล่ขดจะจำบ่ได้เน้อเจอครั้งสอืมจะจำบ่ได้จะจำบ่ได้ไล่คลิปไลายม่ได้มันจะกินแบบนี้เนี่ยกินกินหอยแล้วก็เอาน้ำน้ำเลี่ยมมายินกันพี่น้องเลยเอาปลาซุกตั้มตั้มตั้มโคขอบใจไลยเด้อมาแหววผัดินมาย่าง าะเน่าสุกินตอน้ำก็คนเดี่ยวเดี่ยวจะร้องสอคนะไปปารเซ่แมนน่เป็นพอกันดีแนอนแมน็นพอจิ้งสีเป็นลอดท้ายขเซ่เลลสอดก่อนเป็นีพายกบปเน่นัองค้าได้ได้ได้น้องบดน่เน่าแสได้้กได้ซอไลซอือมันเหลือ้อขาแล้วมันเ้นิงไกอยู่น้้ไ เอเมื่อ่อดีอันั้นป็ไก่จะาเข้าอออเขากินมอเดลสเอ้ไปียหมูกินน่นกระดูกวันนเโอ้ยเากระดูกเจอกินมืสรอย่าดสา่าาวอน้เสียงเพีงก็มากนะพี่น้องเลยเอาไปเชกันเดจบลงตร้นี้เนาะไม่ไปเจอกันคลิปหนาเดยพี่น้องเออเอาไปคลิปไปนะยบายสำนีนี่โอ้ไปเชกจีบ่ะไปเกจีบบ่อย ตัวอ้าตัวจิ้งไปกับไปก้นขี้อ้ายพี่น้องตัวจิ้งเพื่นตัวจิ้งไปกับขี้อ้ายไปชีแเลยอะแต่ว่าอยู่ผู้เดียวำเภอขี้เดื้อนะมอเนี่ยเอ๊ะอ่าก็เป็นอินโทรดอินโทรดได้เลยโดยเป็นดีแคนซิตของเขาดีแคนซิตของเพื่อนเออเอามาซุกพิษให้็นไมปลาซุกปากไม่ไลค์กดติดตามเพื่นใจส่องไอตุ๋ยนนะเด้อบายทุกคน ເຮົາບໍ່ຢາກປິດກແຫະທນເພລິບໃິກິຕີ້າິນ